อื้อหือ แอฟ ทักษอร ลุคนี้แซ่บไม่เบา หลังเห็นปุ๊บทำเอาอึ้งทั้งงานเลยล่ะค่ะ พบกับข่าวดารากระแสมาแรงหันหลังอุ๊บแซ่บตะโกนเลยทีเดียว พูดถึงแอฟ ทักษอร ทุกคนยกให้เป็นดารานักแสดงที่เรียบร้อยพูดน้อยมาก แต่ทำอะไรก็ดูอ่อนโยนละมุนไปหมด ก็จนเป็นที่รักของทุกคน จะเห็นว่าแม่แอฟนั้นนานๆครั้งใส่ชุดแซ่บๆมาถ่ายงานในวันที่เราจะพาไปส่องความเซ็กซี่ของแม่แอฟกันจากชุดออกงานกับนนกุล หลังจากที่แม่แอฟนั้นได้โพสต์ลงใน IG กับชุดไปร่วมงานแต่งกันทางด้านหน้าแล้วสวยๆ แต่เห็นบอกเลยว่าด้านหลังก็เซ็กซี่หันหลังของแม่นั้นแอฟนั้นทำเอาทุกคนในงานอึ้งเลยค่ะ นาทีที่เห็นและละมุนเซ็กซี่แม่แอฟ เพราะว่าเป็นชุดที่เปิดหลังเผยผิวออร่าขาวเนียนถึงแม้แม่นั้นเปิดหลังจะแซ่บแต่ก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ